หลังจากที่กดเข้ามาในลิงก์ของ Mod APK นะครับผมก็ทำการรอมัน cooldown จนเสร็จนะครับผม จากนั้นกดดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อโหลด Mod APK เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ให้ไปโหลด OBB มาก่อน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลามันห่างกันจัง ใช่แล้วครับ ผมถ่ายคนละเวลา หลังจากนั้นให้กดเข้ามาในลิงก์ของ OBB นะครับผม รอมัน cooldown จนเสร็จ กดดาวน์โหลด และกดดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้ง หลังจากที่โหลดทั้ง Mod APK และ OBB เสร็จแล้ว ให้ทุกคนไปโหลดแอปจัดการไฟล์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้โหลดใต้คลิปนี้นะครับ หลังจากที่กดเข้ามาในแอปจัดการไฟล์นะครับผม ให้เลื่อนลงมา แล้วกดไปที่ดาวน์โหลด กดไปที่ไฟล์ zip ของเกม Gangstar Vegas 1 ครั้ง จากนั้นกด Extract Here อันที่ 2 จากนั้นรอให้มันโหลดจนเต็ม เมื่อโหลดจนเต็มจะปรากฏโฟลเดอร์ของเกม Gangstar Vegas โผล่ขึ้นมาตรงนี้เลย จากนั้นกดค้างที่โฟลเดอร์ของเกม Gangstar Vegas กด cut จากนั้นกดกลับ เลื่อนขึ้นไปไปที่ Android OBB จากนั้นกดวางรูปวงกลมสีเขียวๆ จะปรากฏโฟลเดอร์ของเกม Gangstar Vegas อยู่ตรงนี้เลย จากนั้นกดกลับ กดกลับ เลื่อนลงไปไปที่ดาวน์โหลด และทำการติดตั้ง Mod APK ของเกม Gangstar Vegas กดไปที่ Mod APK 1 ครั้ง กด Install อันแรก จากนั้นกดติดตั้ง Mod APK เวอร์ชันนี้อาจจะต้องทำการปิดเน็ตก่อนเล่นนะครับ อาจจะเกิดปัญหาการเด้ง หรืออื่นๆอีกมากมาย อาจจะเป็นกับโทรศัพท์ด้วยนะครับผมเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม และอย่าลืมปิด Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตก่อนเข้าเล่นทุกครั้งนะครับผม เพราะอาจจะเด้งหรือโดนแบนก็ได้นะครับผม การเข้าเล่นเกมบางครั้งอาจจะเกิดอาการเด้ง แต่ก็สามารถกดเข้าเล่นใหม่ได้ตามปกติเลยครับ เปิดเข้ามาดูนะครับผม VIP 10 ถ้าคุณทำตามขั้นตอนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเข้าเกมและมาโผล่หน้านี้ แสดงว่ามือถือของคุณเล่นเกมนี้ได้ครับผม หลังจากนี้ไปดูความสนุกของเกมกันเลย